ตัว TX 1 ตัวสามารถส่งสัญญาณได้ถึง 4 ตัว รองรับความละเอียด 4K 30 frame rate โดยเขาจะค้นหาแล้วก็จับคู่สัญญาณที่ดีที่สุดแล้วก็เสถียรที่สุดให้เราโดยอัตโนมัติค่ะ เปิดตัวกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ Hollyland Pyro H หนึ่งใน Pyro Series ซึ่งเขาเป็นอุปกรณ์ wireless ส่งสัญญาณภาพและเสียงน้องใหม่ล่าสุดจากแบรนด์ Hollyland ค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าเขาถูกพัฒนาขึ้นมาใหม่เลยค่ะ นอกจากนี้นะคะเขายังมี 1 ฟีเจอร์เด็ดที่น่าสนใจมาก นั่นก็คือ Broadcast Mode นั่นเองค่ะ อย่างที่ฟ้าบอกนะคะว่า 1 ตัว TX ของเขาเนี่ยสามารถส่งสัญญาณหาตัว RX พร้อมกันได้ถึง 4 เครื่องเลยค่ะ ซึ่ง Broadcast Mode นะคะเขาจะทำการขยายการกระจายสัญญาณไปให้กว้างขึ้น แต่ระยะการรับส่งสัญญาณเนี่ยจะ drop ลงนะคะ เหลือประมาณ 200 เมตรเท่านั้น เพื่อรักษาคุณภาพของสัญญาณค่ะ แต่ถ้าเราปิด Broadcast Mode นะคะ 1 ตัว TX เนี่ยสามารถส่งสัญญาณหาตัว RX ได้ถึง 2 เครื่อง นอกจากนี้ยังสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนนะคะได้อีก 2 เครื่อง โดยใช้งานผ่านแอปพลิเคชัน HolyView ค่ะ ระยะการรับส่งสัญญาณเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นเป็น 400 เมตรค่ะ รองรับความละเอียด 4K 30 frame rate ปัจจุบันเนี่ยจอแสดงภาพไม่ว่าจะเป็นทีวีโปรเจคเตอร์หรือว่ามอนิเตอร์เขาก็รองรับความละเอียดมาตรฐาน 4K กันเกือบจะหมดแล้วนะคะ ดังนั้นค่ะถ้าเราต้องการส่งสัญญาณภาพแบบไร้สาย ทั้งจากกล้องหรือว่าจาก switcher Hollyland Pyro H เนี่ยเขาตอบโจทย์มาก ๆ เลยนะคะทำให้เราไม่ต้องเสียเวลาลายสาย HDMI ให้ยุ่งยากเลยค่ะ และอย่างที่บอกนะคะ ถ้าเราเปิดใช้งาน Broadcast Mode ระยะการรับส่งสัญญาณเนี่ยจะถูก drop ลงเหลือ 200 เมตรเท่านั้นค่ะ รับส่งสัญญาณแบบ Dual Band ในคลื่นความถี่ 2.4 และ 5 GHz Hollyland Pyro H เนี่ยเขาพัฒนาชิปขึ้นมานะคะ ให้การรับส่งสัญญาณเนี่ยเป็นแบบ Dual Band ค่ะ ซึ่งเขาสามารถเข้าถึงสัญญาณเฉพาะของ Hollyland ทำให้หมดปัญหาในเรื่องของคลื่นสัญญาณที่มารบกวน หรือว่าสัญญาณ drop ค่ะ เขามาพร้อมกับเสาสัญญาณแบบรอบทิศทางที่มีกำลังสูงค่ะทำให้เราได้คลื่นสัญญาณที่เสถียรแล้วก็ดีที่สุด เท่านี้นะคะเราก็หมดกังวลในเรื่องของเฟรมตกไปได้เลยค่ะ ค้นหาสัญญาณแบบ Smart Channel Scan โดยเขาจะค้นหาแล้วก็จับคู่สัญญาณที่ดีที่สุดแล้วก็เสถียรที่สุดให้เราโดยอัตโนมัติค่ะ นอกจากนี้นะคะยังสามารถตั้ง Preset Group and Pairing ได้ด้วย โดยในกรณีที่เราต้องการที่จะ add ตัว RX ขึ้นไปใหม่เนี่ย เราไม่ต้องเข้าไปตั้งค่าใหม่เลยค่ะ Dual Boost Mode โหมดการรับส่งสัญญาณเนี่ยเขาจะมีให้เลือกถึง 2 โหมดด้วยกันนะคะ นั่นก็คือ Smooth Mode แล้วก็ HD Mode ค่ะ Smooth Mode เนี่ยเขาใช้ในกรณีที่ตัวรับส่งสัญญาณอยู่ไกลจากกันแล้วเราต้องการความเร็วนะคะ ซึ่งเขาจะลดค่าความ delay ค่ะ ค่า latency จะเหลือเพียง 0.06 วินาทีนะคะทำให้เราได้ภาพและเสียงที่ smooth ค่ะ ส่วน HD Mode นะคะ โหมดนี้เนี่ยเขามาพร้อมกับเรื่องของคุณภาพของภาพและเสียงค่ะ bitrate จะอยู่ที่ 8-12 เมกะบิตนะคะทำให้เขาได้รับความเสถียรแม้จะอยู่ในระยะสัญญาณที่อยู่ห่างถึง 400 เมตรค่ะ แต่ค่า latency เนี่ยก็จะถูกเพิ่มขึ้นตามมาด้วยนะคะ UVC Streaming ตัว RX เนี่ยสามารถเชื่อมต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์ได้ด้วย USB-C ทันทีแบบ Plug and Play นะคะ และเขาจะทำการ Streaming ไปยังแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ได้เลย โดยที่เราไม่ต้องใช้ Capture Card HDMI Loop Out ที่ตัว TX เนี่ยเขามี HDMI Input แล้วก็ HDMI Loop Out นะคะ ที่สามารถเชื่อมต่อเข้ากับจอแสดงผล โดยที่เขาเนี่ยไม่เข้าไปรบกวนการส่งสัญญาณของตัว RX เลยค่ะ แบบนี้นะคะก็ถือว่าเป็นการเพิ่มความสะดวกในการปรับเปลี่ยนในการทำงานของเราได้มากเลยค่ะ ตอนนี้เราก็รู้สเปคของเขาไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายนอกกันต่อเลย และนี่ก็คือหน้าตาของเจ้า Hollyland Pyro H นะคะ จากที่ฟ้าสัมผัสมาเนี่ยฟ้ารู้สึกว่าวัสดุของเขาเนี่ยดูแข็งแรงแล้วก็ทนทานมากๆค่ะ ขนาดของเขานะคะจะอยู่ที่ 10.9 คูณ 6.2 คูณ 3.3 เซนติเมตรค่ะ น้ำหนักอยู่ที่ 192 กรัมค่ะ ด้านข้างนะคะที่ตัว TX แล้วก็ตัว RX เลย จะมีจอแสดงผลค่ะ ถัดมานะคะจะเป็น Switch Control ด้านล่างจะเป็น Power Switch สำหรับเปิดปิดเครื่องค่ะ แล้วก็พอร์ต USB-C นะคะ รองรับการจ่ายไฟ 5 โวลต์ แต่ในกรณีที่เราใช้งานพอร์ต Cat Mode เนี่ย เราจะไม่สามารถใช้งานพอร์ตนี้ได้นะคะ พลิกมาที่อีกด้านหนึ่งค่ะ เขาจะมี HDMI 2 รูปแบบนะคะ ก็คือ Input แล้วก็ Loop Out ค่ะ ด้านล่างจะเป็นช่องชาร์จไฟ DC 16 โวลต์ค่ะ นอกจากนี้ค่ะ เขายังรองรับการทำงานร่วมกับแบตเตอรี่ NPF Series ด้วยค่ะ และจากความสามารถของเจ้า Hollyland Pyro H แล้วเนี่ย ฟ้าคิดว่าเขาสามารถนำไปใช้งานได้อย่างหลากหลายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานออฟไลน์หรือว่างานออนไลน์ ยกตัวอย่างเช่น เวลาที่เราอยู่ห้องควบคุมภาพ แล้วเราต้องการส่งภาพไปยัง 4 จอนะคะ เราก็แค่เปิดใช้งานใน Broadcast Mode ค่ะ นอกจากนี้นะคะ เขายังครอบคลุมระยะการส่งสัญญาณได้ไกลถึง 400 เมตร ทีนี้ไม่ว่าจอภาพเนี่ยจะอยู่ตรงไหนหรือว่าตำแหน่งไหน เราก็สามารถส่งภาพแบบไร้สายได้โดยไม่ต้องลากสายให้เกะกะเลยค่ะ และสุดท้ายฟ้าขอเสริมอีกนิดนึงนะคะ ในเรื่องของระยะการรับส่งสัญญาณที่เขาเคลมมาค่ะ ว่าในตอนที่เราใช้งานจริงๆเนี่ยระยะการรับส่งสัญญาณอาจจะ drop ลงไปบ้างนะคะ เนื่องจากสภาพแวดล้อมในที่นั้นๆค่ะ ถ้าให้ฟ้าแนะนำนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มใช้งาน เราควรจะ test ระบบการรับส่งสัญญาณจากสถานที่จริงๆ ตรงนั้นให้เรียบร้อยก่อนค่ะ และนี่ก็คือ Hollyland Pyro H อุปกรณ์รับส่งสัญญาณน้องใหม่ล่าสุดจากแบรนด์ Hollyland นะคะ เรียกได้ว่าความสามารถของเขาเนี่ยค่อนข้างจะครอบคลุมมากๆ ตัว TX 1 ตัวสามารถส่งสัญญาณได้ถึง 4 ตัว นอกจากนี้ยังรองรับความละเอียดแบบ 4K นะคะ ระยะการรับส่งสัญญาณได้ไกลถึง 400 เมตร แล้วก็เสถียรมากๆด้วย สายสตรีมมิ่งหรือว่าสาย production เนี่ยควรจะมีติดไว้สักเซตแล้วค่ะ และถ้าหากใครสนใจสินค้าสามารถสั่งซื้อได้ที่ The Digital STM และตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศได้เลยนะคะ ก่อนจากกันในคลิปนี้ค่ะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ที่ช่อง The Digital STM ของเราไว้ด้วย เพื่อที่เวลาเราอัปเดตสินค้า หรือว่ามีอะไรใหม่ๆ จะได้รู้ก่อนใคร และถ้าหากใครมีข้อสงสัยอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติม คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ